ดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ6ดาบนะคะ6ดาบเขาเรียกว่าการเวลานะคะนะเรากังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะนะเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะประเภท การพูดการคุยการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะหรือว่าเซลล์นะคะประเภทเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะช่วงนี้การงานโดดเด่นนะคะ บางคนมีโอกาสไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ1ไม้เท้านะคะมีโอกาสเริ่มงานนะคะนะการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่าจะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ นะเขาเรียกว่าการงานนะคะขยันนะคะ The Death มีโอกาสจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะการงานมีโอกาสออกงานย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะแต่เราก็มีโอกาสได้ที่ใหม่ได้งานใหม่นะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวามงคลนะคะหรือไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็เป็นความรักที่ ประคับประคองนะคะ หรือบางคนมีโอกาสไปพักผ่อนได้นะคะหรือไปกินไปทานอาหารทะเลได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่ จากไพ่24นะคะมีเลข6013นะคะ6013คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ2ถ้วยช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะหรือว่าเรียกว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ2ถ้วยเกี่ยวข้องกับความรักนะคะความผูกพันนะคะ2เหรียญการเงินรายจ่ายวันนี้รายจ่ายเยอะหรือเรียกว่า มีเหตุให้ต้องใช้นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะบางคนการเงินหมุนนะคะหมุนติ้วๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่การเงินไม่ถึงกับขาดมือนะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่เราต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ นะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะ10ไม้เท้านะคะวันนี้งานเยอะนะคะบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะภาระนะคะสิ่งต่างๆเข้ามาให้คนวันจันทร์ต้องแบกต้องรับนะคะช่วงนี้นะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับบทหลานบริวารนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการเปิดเทอมก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างเราก็สามารถ เอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะหรือบางคนอาจจะแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2200นะคะ2200ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะอัศวินไม้เท้าช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะการงานขยันกระตือรือร้นนะคะนะก็เรียกว่าการพูดการติดต่อการเจรจาในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีหรือใครรองานอยู่นะคะก็จะมีโอกาส ได้รับ เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ สี่เหรียญด้านของการเงินรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนอยากจะ ประหยัดมัธยัสถ์หรือตั้งเหยียบทั้งกอดนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในช่วงนี้นะคะแทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะ นะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะการประหยัดมัธยัสถ์นะคะแล้วก็เขาเรียกว่ารู้จักค่าของการเงินนะคะแต่ยังไงเราก็หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายไม่ได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนมีโอกาสต้องเขาเรียกว่าเอาของเก็บของเก่ามาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินก็ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายอาจจะเยอะนะคะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะเราก็ยังมีความขยันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ <coughs> มักจะเกี่ยวข้องกับ ปวดหลังบางคนนะคะลำไส้นะคะพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะระบบช่องท้องนะคะบางคนปวดเข่าได้ด้วย ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0042นะคะ0042 คนวันพุธ คนวันพุธราชินีเหรียญนะคะวันนี้การเงินดีนะคะบางคนมีโอกาสรับโชคเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือเขาเรียกว่า <coughs> ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะผู้หญิงที่ทรงพลังนะคะนะงานหนักงานเหนื่อยนะคะขอให้มีงานเข้ามาเถอะคนวันพุธนะคะรับได้นะคะแก้ไขได้ดีด้วยนะคะเขาเรียกว่าเอารอดนะคะ พลังเยอะนะคะเป็นคนที่ อึดนะคะในเรื่องของการงานนะคะ The Death นะคะนะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการป่วยของใครหรือบางคนเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ2ดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานสัญญาเก่าๆมีโอกาสจบได้ด้วยนะคะ The Death จบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ การเงินนะคะเอาตัวรอดได้นะคะช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะนะมีโอกาสตกแตกตกหล่นซ่อมแซมหรือสูญหายได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลข โทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0832นะคะ0832นะคะ คนวันพฤหัส นะคะ5ดาบ วันนี้คนวันพฤหัสจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้การงานอาจจะเขาเรียกว่า มีโอกาสขัดแข้งขัดขานะคะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้นะคะนะก็มีอะไรก็ขอให้เงียบนะคะขอให้ใจเย็นนะคะ นะทุกอย่างมันก็มีโอกาสผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่อารมณ์ของคนวันพฤหัสนะคะวันนี้อาจจะเขาเรียกว่าผันผวนแปรปรวนนะคะอารมณ์ขี้หงุดหงิดนะคะนะวันนี้ต้องอย่างที่บอกนะคะต้องไม่ใจร้อนนะคะหรือว่าช่วงนี้นะคะหลีกเลี่ยง การจับกลุ่มนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะนะหลีกเลี่ยงการโดนเขาเรียกว่า รวมจับกลุ่มนะคะการพูดการคุยนะคะพวกนี้นะคะต้องหลีกเลี่ยงนะคะมีโอกาสมี การปะทะได้นะคะ สามไม้เท้านะคะการงานนะคะมีโอกาสขยับขยายงานนะคะหรือบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ7ดาบนะคะนะช่วงนี้นะคะการงานมีโอกาส โดนเอารัดเอาเปรียบบางคนโดนกินแรงจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะหรือตัวเราเองก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่ เขาเรียกว่า ทำเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าต้องไม่ใจร้อนต้องไม่อารมณ์ร้อนนะคะด้านของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะนะเขาเรียกว่า บางคนนะคะ การพนันนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นนะคะหรือว่าปั่นสล็อตได้คุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับไสยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอย่างน้อยๆนะคะ เปลี่ยนทรงผมหรือว่าเปลี่ยนสีผมช้อปปิ้งนะคะได้ด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่าการเงินที่มักจะหมดไปกับ กิเลสหรือความอยากจะได้นะคะของตัวเองนะคะ นะคนวันพฤหัสนะคะ วันนี้ต้องระวังของสูญของหายก็ต้องระวังการโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ต้องระวังนะคะการเขาเรียกว่ามีโอกาสนะคะโดนโกงนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนวันพฤหัสนะคะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนปกปิดเรื่องการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยถ้าไม่ใช่ตัวเราก็จะเป็นคนรักของเรานะคะนะเขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยหรือบางคนความรักที่ ปกปิดความรักที่ยังไม่เปิดเผยความรักที่นัดเจอประมาณนั้นก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ ปวดกระดูกหรือว่าบางคนปวดเข่า โชคลาภนะคะ จะได้จากความฝันนะคะฝันอะไรก็เอามาแปลเป็นตัวเลขนะคะให้แม่นๆนะคะ ส่วนทางด้านของเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข5 2 3 7นะคะ5 2 3 7คนวันศุกร์ คนวันศุกร์3ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันหรือบางคนได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สองไม้เท้านะคะการมองการไกลมองไปถึงอนาคตนะคะมองไปถึงวันข้างหน้าการงานนะคะออนไลน์โซเชียลนะคะโดดเด่นนะคะณช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์จะทำอะไรบางคนเป็นคู่หูให้คนโน้นคนนี้ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้ได้หรือบางคนก็เขาเรียกว่า ช่วงนี้นะคะจะทำอะไรอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะมีคู่หูมีที่ปรึกษาหรือว่ามี buddy นะคะ Wheel of Fortune ดวงดีนะคนวันศุกร์นะคะ นะเป็นไพ่ lucky นะคะมีโอกาสได้รับอะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่าได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ นะบ้านที่ดินนะคะเกี่ยวข้องกับบางคน มีโอกาสได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่า ดวงคนวันศุกร์นะคะช่วงนี้นะคะ จะเป็นไปตามกงล้อนะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภได้ด้วยใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะใครที่คิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศการทำวีซ่านะคะนะจะได้รับข่าวดีเรียกว่าสำเร็จนะคะ6เหรียญนะคะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ นะเกี่ยวข้องกับการให้ทานการบริจาคทานคนวันศุกร์จิตใจดีงามนะคะเขาเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือได้ด้วยมาหยิบมายืมการเงินนะคะโดยเฉพาะ บุตรหลานบริวารคนในครอบครัวนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะจะพบรักนะคะช่วงนี้นะคะบางคนเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะ <coughs> โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3206นะคะ3206คนวันเสาร์4ไม้เท้านะคะการงานนะคะขยันนะคะมีความมั่นคงโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทกงสีนะคะประเภททำเกี่ยวข้องกับ ในครอบครัวนะคะบางคนเปิดอาหารตามสั่งนะคะร้านอาหารก็เรียกว่าร้านโชห่วยก็ได้นะคะบางคนเปิดบ้านเป็นออฟฟิศนะคะก็ได้นะคะนะก็เรียกว่างานทางด้านประเภทนี้ยังไปได้อยู่แจมตลาดได้นะคะ3ดาบนะคะจะทำอะไรวันนี้นะคะต้องระวังคำพูดวันนี้นะคะนะคำพูดของเรานะคะเขาเรียกว่าอาจจะไปทำลายความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The Magician นะคะมีโอกาสเริ่มงานหรือว่าใครที่กำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยาก ต่อยอดธุรกิจนะคะอยากผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะหรือผันตัวมาเป็นหมอดูก็สามารถทำได้นะคะ Sixth Sense แม่นยำนะคะนะแก้ไขปัญหาสิ่ง เฉพาะหน้าทำได้ดีนะคะฝันแม่นด้วยนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ นะใครที่เป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะนะช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่างนะคะโหยดวงดีนะคะการเงินนะคะราชินีเหรียญนะคะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีการเงินไม่ขาดนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะสุขภาพนะคะใครดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมาระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะมีเสมหะนะคะ บางคนปวดแขนนะช่วงนี้นะคะปวดหัวไมเกรนนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่ <coughs> เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะช่วงนี้นะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้ดีนะคะนะประสบผลสำเร็จ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4310นะคะ4310นี่คือดวงของคนทั้ง7วันก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ